อ้าวอัดแล้วเหรอโอเคโอเคผมไม่ได้ CSGO นะเพราะว่าวันนี้อยากเล่น CSGO เพราะผมอยากเล่น CSGO ผมอยากไม่อยากเล่น Roblox ตอนนี้ผมอยากเล่น CSGO ก็อยากมาเล่น CSGO ผมก็อยากเล่น Roblox แต่กูอยากมาเล่น CSGO ก่อนไม่เล่น Roblox แค่นี้ ไปเล่นดีกว่านะ ผมจะบอกก่อนอะถ้าผมอัดเกม CSGO แค่ครั้งเดียวพอแล้วเพราะว่า มันเปลือง memory ผมเยอะมากแล้วอย่างหนึ่ง ผมจะอัดเกม Roblox Mad City รัวๆแล้วนี่คือช่องหลักผมอะจะเป็นช่องเกี่ยวกับ Roblox ตักตัวใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าผมจะอัดเกม Mad City รัวๆแล้วฝึกความจำได้ว่า ตรงไหนคือตรงไหนแค่นั้นแหละ นะอันนี้คือ CSGO ของแถมนะโอเคถ้าผมมีอะไรเล่นผิดพลาดขอโทษนะที่ผมอัดไปเนี่ยผมเจอฉากช็อตเทพๆไง
Hello, Mr. Friend.
ผมเจอฉากช็อตเทพๆแล้วได้แบบอาจ เก็บความรู้สึกอะ
How are you doing, Mr. Nepgear?
โอเคผมว่าขอพักก่อนนะ มาเปล่าวะ โอ้ยใกล้ใกล้เกิน โดนอยู่โดนอยู่
Balloons one.
มันอยู่ตรงหน้าผม โอ้ย สูงไม่โดนถ้าปรับหน้าจอเล็กขอโทษนะผมตามไม่ค่อยดีอะยิงหัวได้แบบง่ายๆหน่อยไง โดนอยู่ คนเดียวเอาคนเดียว เฮฟวี่ว่ะ
He's tagged.
สวย ไปไอ้นี่ก่อนนะ เดินหน้าผมมาผม สวยยิงโดนอยู่ครับ เอาเวเลย เหี้ย
Two in connector, one tag low.
เรียบร้อย
Orange, orange, there's a AK at monster, monster.
ตูไม่เห็นนะ ถ้าใครเบื่อเขากอคลิปไปเรื่อยนะ ผมว่ามันเซฟละ โอ้โหมันอยู่ข้างๆผม เอาจริงผมพูดดังเดี๋ยวผมจะซื้อไมค์ใหม่วันเสาร์เนี่ยจะซื้อไมค์ใหม่แล้วตอนนี้ เก็บตังค์อยู่ตอนนี้ ผมเก็บเองอะผมพูดจริงนะ เพื่อน โอ๊ยอะไรวะอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยพลาดลูกกู มาบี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  มามามาบุกบุกบุก ถอยก่อนถอยมาก่อนขับมาก่อน โอ้ยแย่แล้ว ที่ป่าแล้วกู เอ้าตายเฉย เมื่อกี้นี่ผมน่าจะเอามีดไปชวกมัน เมื่อกี้ลนหน่อยคิดมากไปเมื่อกี้นี้ถ้าใครเห็นหน้าจอมันเล็กอ่ะผมไปปรับภาพให้มันเล็กลงนะเพราะว่า มันจะกินพื้นที่ผมเยอะแล้วก็ไม่กินพื้นที่ดิเขาเรียกว่าแบบ ให้มันเล่นง่ายขึ้นอ่ะ แล้วสองผมอัดอยู่เนี่ย ปิงผมเพิ่มนิดนึงนะถ้าสังเกตอ่ะไม่เยอะหรอก บางครั้งมันจะช่วงกระตุกกระตุกนะก็ทนดูไปก่อนโอ้ยด้านบนเยอะเลยคุณ ไอ้หัวไม่โดนไอ้โดนหัวหน่อยนึง โอเคจับปะทะกันนะ โอ้โหเพื่อนไปหมดเลย เพื่อนยิงได้ไหมเนี่ย โอ้เพื่อนล้นโอ้เนี่ยเพื่อนล้นอย่างเงี้ย เอาจริงผมเล่น Counter Strike เนี่ยหรือ CS Global เนี่ยนานมากนะผมไม่รู้เจอทีมอะไรตอนกดโซโล่เนี่ยผมมีหลักฐานดูนะนี่หลักฐานนะดูถ้วยรางวัลผม 1,400 อะไรอย่างเนี้ยเนี่ยนะ สวย ผมเสียวยิงเพื่อนมากเลยจริงนะตอนผมเห็นแบบเพื่อนบังกระสุนอะผมเสียวยิงมากตอนนั้น เพื่อนปะทะกันแล้ว มาช่วยเปิดมัน
Truck, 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 last truck, last truck. Swing truck, swing truck. He's in the smoke on truck. Brother, what are you watching?
You no voice chat, is it?
เอายิงไอ้เคกูโอ้โหเกือบเกมไม่คัน ปาระเบิดไป เอ้ยเดี๋ยว ยิงขู่ไปก่อนยิงขู่ไปก่อน
Balloons. Gun, gun, gun.
โอ้โหมองไม่เห็นอะ แฟดพลาด โอ้ยผมยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย ตัวผมมันมืดอะ เรียบร้อยแตก โอเคมันนี่ เอ้าเวรกรรม คือมาอยู่ตรงนี้เอาโอเคเรียบร้อย ผมได้วิน ไปที่เดิมที่เดิม ไปแล้วไปบีก่อน
Connector very low.
โอ้พลาดจริง มึงเออหมอนี่โหดหมอนี่โหด โอ้ยพามิ่ง คนท้ายครับ หมอนี่จะไปสู้ไหมครับ เรารอลุ้นกัน ถ้ามีช่วงไหนที่ผมแบบถ้ามันมีช่วงไหนแบบคลิปมันข้ามๆอ่ะไอ้นั่นอ่ะระบบมันผมไม่รู้ตั้งค่ามั่วตอนนั้นอ่ะ โหเสียวมากตื่นเต้น เราดูคนนี้เลยครับ เอาเงียบเข้าไว้ ลงข้ามไปตอนนั้นกันนะโอเคกูเสียช็อตมาครับ เรียบร้อยไปหยิบเก็บได้ครับผมโหจริงเลยผมเห็นแบบผมเล่นออฟมาผมเล่นไม่เป็นนะจริงแต่ที่เล่นน่ะเขาแบบให้มันตรงกับสายไง เนี่ยคนเล่นแต่ AK อ่ะผมต้องเล่นสายออฟมาไง สายด้านในสายด้านใน
Pushing fountain 3.
อย่าวิ่งออกมานะกูจะปัด ไฟรอบนึง เฮ้ย กูวิ่งก่อน มึงอย่ามานะ เคลียร์เคลียร์เคลียร์ อยู่ตรงนี้ ดูวีไฮดูด้วยวีไฮยูดูวีไฮยู เข้า กลัวไม่มาชัวร์ไปแล้ว ขึ้นมา แม่แต่ไม่ต้อง แบบ ไม่เล่นนาน ออกมาสิครับ เนี่ยมันชอบออกมาแบบที่ผมเลงอยู่มันก็ไม่ออกมา ยิงลูกคุมเลย โอ้โหแม่งเอ้ย จะยิงล้อมาหน่อยกูโง่อีกแล้ว ว่าไปคลิปวิดีโอที่น้าสุดละ เป็นคลิปที่น้าสุดละ เอ้ยหน้าเอาไป เอายิงไม่โดนโหออฟยิงกากมากผมอะ โอ้เนี่ยอย่างเงี้ย โอเคผมขอตัดไปช่วงตลับฝั่งผมจะไปอยู่ฝั่งตำรวจแล้วเพราะว่าถ้าคลิปนานไปผมไม่อยากโดนคลิปนาน YouTube ไม่ให้ผมอัดนาน เฮ้ย ตามบน เอาเฮ้ยอะไรอะ นี่นะ บ้านก่อน ค่อยหย่อนไปคนค่อยหย่อนไป ไม่โอ้โห แม่งเลยระเบิดแม่งทำให้ผมติดตันช้าขึ้น เงียบเอาไว้ โอเคอันนี้หมอเซฟอะถ้าเสียงปืนในเกมมันดังขอโทษนะ มันดังจริงแหละในเสียงในปืนในเกมอะ เสียงหัวดังกัน ไมค์ช็อต ไมค์ในหูฟังอะมันเก่าแล้วตอนนี้ มันก็เลยช็อตนิดนึงไม่นิดนึงอะขี้หูคุณอะ กูต้องเสียงนี่แหละ โอ้โห เนี่ยสกอร์กูฆ่าได้ อ่ะไปฝั่งนู้นแล้วพอต้องคำไปแค่ไหนเฮียกูเตรียมระเบิดอัดตูดรอไว้แล้ว โอ้ผมปาระเบิดครับเนี่ย เสียง กดบี กดบีกดบี โดนดูหัวนึก โอ้โหให้สองตัวก็ดีกันมา เอาใหม่ครับ มันเล็งออฟแน่ว่าทีมฝั่งนึงต้องมีออฟชัวร์ นั่นไง
Long one. A long one.
เอ้ยโกเอโกเอ โอ้ยเหี้ยมาเองหมดเลยทีมกู แม่งทีมกูมาเองหมดเลย นั่นไงกูว่าแล้วเรียบร้อย โอ้นั่นไงโอ้เหี้ยทีมกูมาบีหมดเลยไม่ใช่มาเอเออ มีคนผมไม่ว่าไปทันไหม ทันไหม ผมหลับตาอยู่นะผมหลับตานะ โอ้ทันเออหมอนี่เก็บได้คนหนึ่งนะ EVP ของไอ้สีฟ้านะ ดูตรงนี้ก่อนนะ มันอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยมานี่อีกเออ โอ้ยกูตายกูได้ชิบหายลาก่อน กูพยายามยิงไปพยายามยิงไป สวยเหลืองดูเหลืองว่ะ ให้ต่างเมื่อกี้การบู๊กันเออ คนท้ายทนท้าย ไอ้เขียวตู้ตู้ ไอ้เขียวไอ้เขียวเออนั่นแหละ คุณได้แปลทันไหม โนคลิก เฮ้ยนี่ไง เอาสิ เอา sorry แม่งเพื่อนมายิงกูเฉยไม่ได้ดีกูตกใจว่าศัตรู สองคน สองคนเหลือหนึ่งคน ดูได้ดูได้ แล้วซื้อทีมแต่ละคนไม่ซื้อไอ้กิ๊กกู้ระเบิดเลยไอ้คลิกอะ โถ่เอ้ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย จบกันเนี่ย CSGO ผมกดโซโล่ไปเงี้ยผมกดโซโล่มาไม่ต้องเจออะไรไม่รู้เนี่ยอ่ะกูซื้อเองก็ได้เนี่ยคลิกเนี่ย เนี่ยดูดิไม่แค่ซื้อกันเลย เขาจะเงินจะซื้อปืนเลยแหละงุนกับ CSGO ผมเมื่อก่อนนะผมแรงนี้ไม่ใช่แรงนี้นะเมื่อก่อนผมแรงAK 3บังนะ AK เป็น AK ปืนคู่อ่ะแม่งตกมันเพราะไอ้พวกทีมโง่ๆ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาอีกแล้วกูว่าแล้ว โอ้โห เป้าไม่ให้มาโดน ผมไปแฟดตรงหน้ามันดีกว่าเอ้ยผมไม่อยากอัดนายาวขนาดนั้น ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเฮ้ย จุดเนี้ย มา เรียบร้อยมา
B B B on B.
เรียบร้อยไอ้เหี้ย มาเฝ้าตรงนี้ก่อนเหรอ เอาอีกแล้วบีแล้ว
Throwing flashbang. Flashbang. Throwing a grenade. Throwing fire. Deploying decoy. Defusing.
โอ้โหเหี้ยอยู่ตรงไหนวะกูเล่นออฟสุดที่รักกูดีกว่าแม่งเนี่ยออฟเนี่ย
Laying down smoke.
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแฟด ยิงแม่งไม่โดนเลย เอายิงเป้าไม่โดนตัวนะแต่จะปืนไม่โดนตัวงงเปล่าเป้าไม่โดนตัวแต่กระสุนไม่โดน กูไปเล่นเกมอื่นดีกว่า โอ้ผมเพิ่งรู้ผมอัดนานมากแล้วเนี่ยเอาจริง ไม่เพิ่งรู้หรอกกูรู้แล้วว่าอัดนานแล้ว มาให้จบๆดีกว่า มาสิครับหัวจั่ว โดนยิงไปแล้วไม่ตายแล้ว
Throwing flashbang.
อะไร โอ้ยออกตรงนี้เหรอ
Flashbang.
โอ้ โหเหี้ยพามิ่งเหี้ยเอ้ยกูเลงตรงนั้นนานกูเลงตรงนั้นนานไม่มาพามิ่งผมพามิ่ง
Long three. Yeah.
เรียบร้อย เหี้ย แรงกูเอ้ยไม่ไปไม่ไปไม่ไป แต่กูขอดูแรงของเมงสิ level up level 3ผมจะได้กล่องนี้ไอ้กล่องเนี้ยมันกล่องดีมากนะ โอ้ยเหี้ยแรงแม่งก็ไม่ต่างกับกูเลยว่ะ ไหนก็ช่วงนี้ก็ทำการแบบว่า เปิดกล่องสักหน่อยดีกว่าไหม สักกล่องเนี้ย นะผมขอ M4 กูเสียดายเงิน แต่เราเปิดดูกันนะมาเสียเพื่อสิ่งนี้ กูขอเอาอันนี้กูขอ คลิปเดียวกู โอ้ยเฮีย ให้กูเลยมาเนี่ยไอ้สัสเอ้ย กูเปิดต่อดีกว่า อ่ะกูเปิดต่อขอ เงินกูจะหมดแล้วเงินกูแค่กระปุกมาเงินกูตัดแค่กระปุกมาว้าวกูขอ ได้ขี้มากูได้ปืนขี้มาเนี่ยกูไปแบบ โอ้เงินหมดแล้ว เงินหมดแล้วเงิน50 บาทกูไอ้เหี้ยวาวไอ้สัตว์ กูเล่นแพ้ไม่พอกูได้ขี้ตะกี้มาอีกปืนโคตรขี้เลยเนี่ย ขี้ทั้งนั้นไอ้เหี้ยดูดิลายเหี้ยแล้วโคตรขี้เลยไอ้สัตว์เอ้ย เอาไปนว่าผมมีจะบอกเอ้ยเดี๋ยวนะก็ไอ้กินก็ยังดีนะแต่กูไม่ได้ลูกโม่ เอาว่ากับวันนี้เนี่ยผมขอพูดคำนี้ว่า ใครที่ชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยผมมาหรือใครไม่ชอบคลิปผมก็ กด dislike ช่องผมไม่ได้ครับแล้วคอมเมนต์ด้วยสนุกไม่สนุกอะคอมเมนต์มาก็ได้กดติมก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งแพ้ไม่พอไอ้สัตว์ได้เสือกกินได้ขี้มาอีก ขี้ไอ้เหี้ยขี้โอเคนะแค่นี้พอแล้ว อัดนานไปมันไม่ดีแล้วเดี๋ยวผมจะไปอัด Roblox แล้วนะผมว่าเล่น Mad City แบบวันนี้ผมจะอัดว่าเล่น Mad City ยาวๆตอนนี้คือเล่น Mad City เดี๋ยวผมอะจนกว่าผมจะไปอะไรพอใจแล้วเพราะเนี่ยช่องหลักผมจะเกณฑ์ช่อง Mad City แล้วจริงนะ ไม่มีหรอกแค่นี้เดี๋ยวอัด Mad City นิดนึง หรือไม่อัดเลยก็ได้ไปแล้ว